สวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้ก็พามาชมรถไถ L3408 นะครับ คันนี้ติดชุดบุ้งกี๋มานะครับ ตัวนี้รถสภาพเดิมๆนะครับ พวกท่อนคลัตช์อะไรก็มีตัดนะครับรถก็ขายตามสภาพนะครับผมไม่ได้เก็บสีเก็บอะไรนะครับ แต่ก็ถือว่าก็ โอเคนะครับมันก็มีรอยตามการใช้งานนะครับทั่วๆไป ยางหน้าสภาพ สวยครับ กระทะล้อก็มีรอยตามการใช้งานยางหลังทางด้านนี้ก็สภาพยังดีนะครับ ดอกยังสูงด้านท้าย พวกซีลล้อมีเปลี่ยนแต่ว่าไอ้แป้นแขนกลางแล้วก็พวกแขนยกเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ พวกโซ่ข้างอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ ยางหลังเส้นนี้ไม่สวยนะครับดอกมันสึกนะครับ สีสันก็เดิมๆนะครับ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ เป็นชุดบุ้งกี๋ ชุดบุ้งกี๋ก็ยังสภาพดีนะครับพวกเนี่ยไม่มีรอยเชื่อมรอยดามรอยแตกนะครับไม่มีนะครับ แล้วก็ยังไม่เห็นจุดรั่วซึมนะครับ ปากบุ้งกี๋ก็ยังสภาพดีอยู่นะครับ ไม่ผุ ใช้สำหรับตัก พืชผลทางการเกษตรนะครับยกได้สูงด้วย เดี๋ยวลองติดเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับนี้ ระบบไฮดรอลิกก็ยังทำงานปกตินะครับ เฉพาะชุดบุ้งกี๋นี่ถ้าเกิดไปทำใหม่ก็น่าจะอยู่ประมาณแสนกว่าบาทแล้วนะครับ ที่เคยไปทำให้ลูกค้าก็130,000 140,000ตัวนี้ยก ข้ามข้อ6ล้อได้นะครับตัวนี้สูงนะครับน่าจะประมาณ4เมตรนะ มันจะไม่เหมือนกับคูโบต้านะครับคูโบต้าประมาณ3เมตร เครื่องยนต์ก็ติดง่ายนะครับ เครื่องไม่หลวมเกียร์ปกตินะครับ แต่ไอ้ตรง คันเกียร์เดินหน้าถอยหลัง มันจะหลวมนิดนึงเดี๋ยวที่ร้านทำให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวแก้ไขตรงคันเกียร์ให้มันจะได้เข้าง่ายขึ้นนะครับ แต่คันนี้ก็ตามที่แจ้งไปนะครับ รถก็ขายตามสภาพนะครับ แต่ก็ไอจุด ตรงไหนที่มัน สำหรับใช้งานจริงๆเนี่ยเดี๋ยวทางร้านดูและแก้ไขให้นะครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ 195,000นะครับ มีเล่มทะเบียนนะครับ พร้อมชุดบุ้งกี๋นะครับ สนใจเบอร์โทร 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ